สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกันแล้วพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้องจ้าพระเอกกับนางเอกโอ้ยพี่น้องจ้าหวานแหววมีความสุขนำเพิ่นพี่น้องพระเอกเลาก็ซื้อของขวัญอันล้ำค่าให้นางเอกพี่น้องงามคักพี่น้องจ้านาฬิกาโรเล็กซ์พี่น้องสุดยอดคักพี่น้องจ้าพระเอกนี่สายเปย์คักๆเด้พี่น้องน่ารักที่สุดเลยอะพระเอกกับนางเอกโอ้ยพี่น้องจ้า ยิ้มขนาดนี้ยอมสะดีๆแม่เอ๋ยสั่นพี่น้องดูใต้คอมเมนต์นะครับเจ้าของเรือนอยู่ข้างล่างครับสั่นพี่น้องพัฒนันทศรักษาโอ้ยเป็นตาหักคักพี่น้องจ๋าพระเอกกับนางเอกยายนิวขออนุญาตบอสซันบอสแพรวอ่านคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นเป็นตาหักคักพี่น้องจ๋า ยายนิวอั่นซื้อตั๋วกลุ่มปิดทันได้เข้าไปเบิ่งอยู่พี่น้องเพิ่นไปเที่ยวไสกันมื้อวานนี่พี่น้องจ๋า วันหยุดอีกมื้อหนึ่งของอั่นอยู่ประเทศออสเตรเลียมื้ออั่น เพิ่นพากันหาเที่ยวพี่น้องเป็นตาฮักคักแท้พี่น้องจ๋าโอ้ยสวยงามคักพี่น้องนาฬิกา สังเกต น่ารักที่สุดเลยอ่ะพระเอกนางเอกสุดยอดมากครับน้องซันคนเก่งน่ารักมากมายจ้าเนาะพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า ถึงหล่อถึงสายเปย์ถึงเป็นตาฮักโอ้ยพี่น้องพระเอกถึงนางเอกก็พอเท่านั้นเด้พี่น้องพระเอกแหม โอ้ยสะแม่นเลาโรแมนติกคักซะพี่น้องจ๋าเลิศเลอ perfect โอ้ยดีใจกับนางเอกพี่น้องเห็นเลายิ้มได้เราก็มีความสุขนำพี่น้อง เลิกมาเจอแบบนี้พระเอกนางเอกน่ารักมากมายเนาะพี่น้องจ๋ายายนิวตุยแล้วตุยอีกพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า โอ้ยน่าฮักคักพระเอกกับนางเอกพี่น้อง สุดยอดมากโอ้ยน่ารักมากมายมีสาวน่ารักแบบแพรวพราวรักษาไว้ให้ดีนะครับ ป๊าป๋าน่ารักจังเลยน่ารักที่สุดคู่นี้ก่อนกลับเที่ยวให้สนุก เลยจ้า เอส พี เนาะ ป๋าจะเปย์หนูใช่ไหมคะพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องพระเอกกับนางเอกโอ้ยพี่น้องจ้า ป๋าเดินเข้าร้านแหมพี่น้องป๋าจะเปย์หนูใช่ไหมคะโอ้ยป๋าซันแหมพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้าน่ารักที่สุดเลยอะ โอ้ยพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง ยายนิวยังไหวสุดยอดเลยพี่น้องจ๋าเป็นตาฮักคักโอ้ย มีความสุขนำเพิ่นพี่น้องเวลาซื้อของมีค่าต่างประเทศต้องใช้พาสปอร์ตด้วย พาสปอร์ตต้องวางอยู่บนโต๊ะ โอ้ยบุญนำพารักแท้มีอยู่จริงค่ะแฟนแพรวพราวหล่อที่สุดคือน้องซันครับผมน่ารักที่สุดเลยแพรวพราวต้องบอกซันซันว่ารักหนูนะโอ้ยน่าฮักแต่พี่น้อง หมามีแพรวยอมปาปีซันแล้วครับน่ารักทั้งคู่เนาะพี่น้องเป็นตาฮักคักโอ้ยพี่น้องจ้า ยายนิวอ่านไปยายนิวก็ยิ้มไปมีความสุขนำเพิ่นพี่น้องสายเปย์ขนาดนี้นางเอกต้องยอมแล้วล่ะค่ะ น่ารักที่สุดเลย เก็บเงินนาฬิกา มีแล้วน่ารักที่สุดเลย พระเอกแม่เป็นตาฮักแต่พี่น้อง นางเอกที่นั่งอยู่ข้างๆ ผู้บ่าวซื้อนาฬิกาให้ว่าหวานจับใจรักที่สุดคู่นี้เนาะพี่น้องจ้าโอ้ยมีความสุขพี่น้องทำงานเหน็ดเหนื่อย ให้ของขวัญผู้สาวแม่พี่น้อง เป็นตาฮักแต่พี่น้องพระเอกแม่คือโรแมนติกแต่พี่น้องจังใดก็ขอให้พระเอกนางเอกเฮงๆปังๆรักกันนานๆนะคะ เอฟ ซี ยังไหวมีความสุขด้วยค่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย